สวัสดีค่ะ หนูชื่อสานะคะ อายุ สามสิบแปด ปีค่ะ อาอาชีพทำขายเบเกอรี่นะคะ อุปกรณ์เบเกอรี่ ตอนนี้คือสามีปัญหาเรื่องผมร่วงค่ะ แล้วก็แตกปลาย แล้วก็คันหนังศีรษะค่ะ ผมร่วงผมมันจนต้องสระทุกวันเลยอะค่ะ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์มาหลายยี่ห้อ ก็ยังไม่ตอบโจทย์อะค่ะ ก็ยังร่วงบางยี่ห้อร่วงหนักกว่าเก่าค่ะ แล้วก็คันหนังศีรษะมากขึ้น จนตอนนี้นะคะ ได้มาลองยี่ห้อนี้ค่ะ Miraku Wooyoung ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ผมร่วงน้อยลง แล้วก็อาการคันหนังศีรษะก็ลดลงค่ะ แล้วก็ผมมันก็ก็เริ่มจะไม่มันแล้วค่ะ โอเคขึ้น ได้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ยี่ห้อ Miraku Wooyoung เนี่ยนะคะ ดีอย่างหนึ่งค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือสระแล้วครบจบในขั้นตอนเดียวเลย ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นก็คือสระนี่ก็คือคิดไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ครีมนวดและทรีทเมนต์เลยค่ะ ก็คือผมนุ่มสลวยเลยค่ะ รู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ ก็คือไม่ต้องเหมือนยี่ห้ออื่นที่ต้องใช้ครีมนวดหรือทรีทเมนต์ก็คือตัวนี้ใช้ตัวนี้แล้วจบเลยอะค่ะ ผมแล้วก็กลิ่นหอมสดชื่นมากเลยค่ะ แบบกลิ่นแบบเหมือนธรรมชาติอะค่ะ แล้วก็สดชื่นหอมค่ะละมุนในผลิตภัณฑ์ Miraku Wooyoung นะคะ ตัวนี้มีส่วนผสมของรากโสมแล้วสมุนไพรต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อเส้นผมนะคะ แล้วส่วนตัวนะคะ ก็คือเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์แชมพู Miraku Wooyoung ตัวนี้ เพราะว่าผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ สายอยากแนะนำพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ให้มาเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ Miraku Wooyoung ตัวนี้นะคะ จากราคาปกตินะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าพี่ๆเพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะคะ ที่สาลง โปรโมชั่นพิเศษค่ะ จะลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ Miraku Wooyoung นี้นะคะ สระครบในหนึ่งขั้นตอนเดียว ก็คือผมจะสวยอยู่ได้นานถึง สามถึงสี่ วันเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านได้มาลองใช้ผลิตภัณฑ์ Miraku Wooyoung นะคะ ขอบคุณค่ะ
เส้นผมดูดีมีชีวิตชีวา เงางาม สุขภาพดีตั้งแต่รากผม ไปจนถึงปลายเส้นผม ต้องมิรากุ วูยอง ผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลี